สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องสิวริ้วรอย จุดด่างดำนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นอ่าผงไพลตัวนี้นะคะ ผงไพลตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะซึ่งซึ่งผงไพลตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องสิวริ้วรอย จุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของใครที่ไม่ชอบเป็นขมิ้นนะคะอ่าก็ให้ใช้เป็นผงไพลตัวนี้แทนได้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ เราจะใช้ผงไพลอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้ผงไพลอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเนาะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณใบหน้าของเราเลยนะคะ ไม่นิยมอ่าไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ แนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคน กะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครจะใช้เป็น Baby Oil Johnson หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะกอก หรือจะใช้เป็นน้ำมันตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ เราสามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนช่วยในเรื่องริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้ผิวของเราในชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนให้ทดสอบตามท้องแขนหรือตรงใต้กรามตรงตรงไหนที่เนื้ออ่อนๆนะคะ ให้เราทาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเราไม่มีอาการผดผื่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็แสดงว่าเราไม่แพ้สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราผสมมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรง ใครไม่มีอ่าแปรงก็ใช้ช้อนตัวที่เราผสมได้เลยนะคะ นี่คือส่วนตัวหน้าสดๆ ไม่ได้ทาอะไรนะคะ ทาปากอย่างเดียวนะคะ คิ้วเคิ้วอะไรก็ไม่ได้ทานะคะ การันตีความใสเลยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะนะคะทุกคนโยเกิร์ตเขาจะเสียนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ แนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งเราไม่ต้องผสมเยอะเอาพอให้ทั่วหน้าเรานะคะ สูตรโยเกิร์ตเนี่ยหน้าใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนผิวเนี่ยชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ ใครสนใจนาร่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ทักไปที่คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปเลยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ ในตัวนี้นะคะ ใครไม่อยากแก่ก่อนวัยไม่อยาก อ่าหน้าเหี่ยวหน้าย่นไม่อยากมีรอยตีนกาอยากมีผิวที่เต่งที่ตึงไม่อยากมีผมหงอกนะคะ ทักไปเลยนะคะ อ่าข้อความเพจได้เลยนะคะ คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วประเทศเลยนะคะ